เทศบาลเมืองทับกวาง จัดการประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และพนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง ครั้งที่ 7 ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง ในวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 เพื่อหารือการปฏิบัติราชการในเดือนกรกฎาคม 2566 ต่อไป วันที่ 4 ถึง 5 กรกฎาคม 2566 นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง พร้อมด้วยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่มอบแว่นตา ณ ที่ทำการชุมชนบ้านเจริญพร ชุมชนบ้านซับบอน ชุมชนบ้านถ้ำพัฒนา และอาคารอเนกประสงค์เทศบาลเมืองทับกวาง รวม 10 ชุมชน ในการสนับสนุนแว่นตาสำหรับผู้สูงอายุ โครงการส่งเสริมสุขภาพตา และป้องกันภาวะผิดปกติของการมองเห็นในกลุ่มผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองทับกวาง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำหรับผู้ที่ได้มารับบริการตรวจวัดสายตา เพื่อตัดแว่นตาในโครงการ เมื่อวันที่ 19 ถึง 20 เมษายน 2566 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นเทศบาลเมืองทับกวาง นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง ได้สั่งการออกควบคุมการปฏิบัติงาน เจ้าหน้าที่กองช่าง เทศบาลเมืองทับกวาง ตัดต้นไม้หักที่ปกคลุมบ้านเรือนประชาชน เพื่อช่วยเหลือประชาชนและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในช่วงฤดูฝน บริเวณชุมชนบ้านใหม่ผาเสด็จ หมู่ที่ 1 ในวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง มอบหมายนายวินัยสว่างอารมณ์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ออกตรวจจุดเกิดอุบัติเหตุ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2566 เวลาประมาณ 18 นาฬิกา บริเวณถนนสาธารณะในหมู่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี คู่กรณีขับขี่รถจักรยานยนต์ ชนกับรถจักรยานยนต์ รวมผู้ประสบอุบัติเหตุทุกฝ่าย ผู้บาดเจ็บจำนวน 3 ราย ผู้เสียชีวิตจำนวน 1 ราย ร่วมหาแนวทางแก้ไข และป้องกันร่วมกับคณะกรรมการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอแก่งคอย เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ตำบลทับกวาง นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง นำทีมงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่ให้การสนับสนุนเตียงนอนผู้ป่วย ให้กับผู้สูงอายุติดเตียง และผ้าอ้อมผู้ใหญ่จำนวน 2 ราย ได้แก่ นายอุดมสุขอิน ชุมชนหัวเขาเกตพัฒนา และนางสำเภาบุญเกลือ ชุมชนคุ้มไผ่ทอง ในวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 โดยมอบเตียงนอนผู้ป่วยปรับระดับได้ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้ดียิ่งขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนโรงไฟฟ้าจังหวัดสระบุรี 3 ในวันที่ 13 กรกฎาคม 2566 นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง พร้อมด้วยนายวินัยสว่างอารมณ์ รองนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร ทีมงานกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม และกองช่าง ได้รับเกียรติร่วมโครงการพัฒนาเขตพื้นที่ต้นแบบเกษตรอัจฉริยะ ในนิเวศพืชพลังงานสู่การเป็นอุตสาหกรรมกิจการเพื่อสังคม จังหวัดสระบุรี โดยบริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอยจำกัด มีกิจกรรมการร่วมปลูกพืชพลังงานในแปลงต้นแบบ เพื่อวัตถุประสงค์ในการผลักดันการพัฒนาเมืองน่าอยู่ กระจายความเจริญทางเศรษฐกิจและสังคมสู่ท้องถิ่น โดยใช้วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมในการบูรณาการ ณ บริเวณพื้นที่แปลงปลูกพืชพลังงานของโครงการ หมู่ 6 บ้านเขาเกต ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เทศบาลเมืองทับกวาง โดยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มอบการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบเหตุวาตภัยจำนวน 1 ราย ได้แก่นางม่วยสมพงษ์ บ้านเลขที่ 65/1 หมู่ 9 ในวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 และผู้ประสบเหตุอุทกภัยจำนวน 1 ราย ได้แก่ นางสาวมะลิกันเสมา บ้านเลขที่ 12/7 หมู่ 10 ตำบลทับกวาง ในวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 เพื่อให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เทศบาลเมืองทับกวาง โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมรับการตรวจประเมินและจัดนิทรรศการขยะมูลฝอยชุมชน จังหวัดสะอาด ประจำปี 2566 รอบตัดสินในแต่ละภูมิภาค ณ ห้องประชุมชั้น 2 ลานศูนย์โอท็อปคอมเพล็กซ์พุแค ตำบลพุแค อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ในวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566
กองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลเมืองทับกวาง จัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลเมืองทับกวาง ในวันที่ 17 กรกฎาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง โดยมีนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง เป็นประธานในที่ประชุม เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 เพิ่มเติม และเปลี่ยนแปลงฉบับที่ 3 ของเทศบาลเมืองทับกวาง เทศบาลเมืองทับกวาง จัดกิจกรรมรณรงค์องค์กรปลอดภัยสวมหมวกนิรภัย 100% เพื่อสร้างวัฒนธรรมองค์กร ในการตระหนักถึงการขับขี่ปลอดภัย ส่งเสริมให้บุคลากรในองค์กร และประชาชนทั่วไป สวมหมวกนิรภัยทุกครั้งเมื่อขับขี่จักรยานยนต์ เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน ลดการบาดเจ็บ และสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่ ในวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2566 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง งานสัตวแพทย์ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองทับกวาง ได้ดำเนินการทำหมันสุนัขและแมวจรจัด ที่อยู่ในความดูแลของสถานที่พักพิง สุนัขและแมวของเทศบาลเมืองทับกวาง เพื่อลดประชากรสุนัขและแมวจรจัดที่ทางเทศบาลรับมาดูแลในสถานที่พักพิง ไม่ให้มีจำนวนเพิ่มมากยิ่งขึ้น ตามโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัย จากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยมีนายไพฑูรย์จันทร ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ ร่วมดำเนินงาน โดยได้รับเกียรติจากนายสัตวแพทย์จามร ศักดินันท์ ปศุสัตว์จังหวัดสระบุรี เข้าเยี่ยมชมกิจกรรมการทำหมันสุนัขและแมว ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 การประชุมศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 นายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอแก่งคอย เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยนายสุรินทร์รัตนพันธ์ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง นายประภาวินนนทวงศ์ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ร่วมกับเทศบาลเมืองทับกวาง นำโดยนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการสถานศึกษา ประธานอปพล อสม ตำบลทับกวาง ประธานชุมชน ผู้แทนบริษัทในพื้นที่ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทับกวาง และหนองผักบุ้ง เพื่อหารือแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนในพื้นที่ตำบลทับกวาง กำกับและติดตามการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยทางถนนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีประสิทธิภาพ จัดประชุมณห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเทศบาลเมืองทับกวาง วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 งานรักษาความสะอาด กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองทับกวาง จัดโครงการชุมชนปลอดถังขยะ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ณ ชุมชนบ้านโป่งพัฒนา ตำบลทับกวาง โดยมีนายวินัยสว่างอารมณ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ร่วมลดปริมาณขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง เตรียมความพร้อมสำหรับการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบในอนาคต โดยเฉพาะการเก็บรวบรวมขยะมูลฝอยแยกประเภท ขยะอินทรีย์ ขยะทั่วไป และขยะอันตราย ผลักดันสู่การเป็นชุมชนปลอดถังขยะต่อไป วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการบรรพชาอุปสมบท ประจำปี 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีผู้เข้าร่วมอุปสมบทหมู่จำนวน 12 ท่าน มีพิธีปลงผมนาค ทำขวัญนาค โดยทีมงานหมอทำขวัญ ยิปซีศรีสาคร พร้อมคณะ และมีพิธีแห่นาคเข้าโบสถ์ พิธีอุปสมบท ณ วัดป่าไผ่ ตำบลทับกวาง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี เทศบาลเมืองทับกวาง ร่วมกิจกรรมออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ เพื่อจัดทำบัตรประจำตัวให้กับบุคคลเปราะบาง ที่อยู่ในความดูแลของหน่วยงานภาครัฐ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ในวันที่ 25 ถึง 26 กรกฎาคม 2566 ณ บริเวณโรงอาหารเขตหญิง สถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวาง จังหวัดสระบุรี โดยมีนายดุรงฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ ปลัดจังหวัดสระบุรี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายวินัยสว่างอารมณ์ รองนายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภา ปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่งานทะเบียนราษฎร นางสาววันดีพันคูณ ผู้ปกครองสถานคุ้มครองคนไร้ที่พึ่งทับกวาง ร่วมกิจกรรมให้บริการจัดทำบัตรประจำตัว กลุ่มเปราะบางแก่ผู้ใช้บริการ และร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง มอบหมายให้นายวินัยสว่างอารมณ์ รองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่มอบนมสดและไข่ไก่ ตามโครงการ 3 โครงการดังต่อไปนี้ 1. โครงการเฝ้าระวังและส่งเสริมการเจริญเติบโต เด็กอายุ 1-6 ปี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 2. โครงการทับกวางส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในยุค New Normal ประจำปีงบประมาณ 2566 3. โครงการส่งเสริมโภชนาการหญิงตั้งครรภ์น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมโภชนาการหญิงตั้งครรภ์ให้นมบุตร และส่งเสริมการเจริญเติบโตของเด็กอายุ 1-6 ปี ในเขตพื้นที่ตำบลทับกวางที่มีความจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือให้สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีพัฒนาการเหมาะสมกับช่วงวัย เทศบาลเมืองทับกวาง นำโดยนายชัยพฤกษ์ฉายพุทธ รองนายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง พร้อมด้วยข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้างในสังกัดเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เข้าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ ศาลาประชาคมอำเภอแก่งคอย โดยมีนายปิยพงษ์บุญส่ง นายอำเภอแก่งคอยเป็นประธานในพิธี มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน มีหน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน ตลอดจนประชาชน ในเขตอำเภอแก่งคอย เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ และทั้งหมดนี้คือส่วนของ Tubkwang News ประจำเดือนกรกฎาคม 2566
ติดตามข่าวสารได้ทางเพจ Facebook เทศบาลเมืองทับกวาง หรือเว็บไซต์ www.tubkwang.go.th